โอเคครับก่อนส่งรถนะฮะเดี๋ยวรีวิวให้ชมกันแบบคร่าวๆก่อนก็แล้วกันนะฮะสำหรับใครที่อยากจะขี่ Triumph แต่ไม่ได้ชอบแบบว่าแนวคลาสสิกจ๋านะครับก็หันมาเล่นตัวนี้ก็ได้ฮะ Speed Twin 1200 นะฮะเครื่อง 1,200 ซีซีครับถ้าหากว่าพูดถึงป้ายแดงคันนี้เนี่ยจะราคาสูงกว่า T120 อยู่สักหน่อยหนึ่งนะครับ 570,000 580,000 ประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นมือ 2 แบบนี้ให้ผมหารถให้พร้อมกับแต่งพร้อม custom จบแบบนี้เลยนะครับราคาตัวรถประมาณ 370,000 380,000 ประมาณนั้นนะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นมือเดียวป้ายแดงแล้วก็วิ่งมาอยู่ที่ประมาณ 1,800 กิโลเท่านั้นเองวิ่งน้อยมากนะครับสีเดิมทั้งคันสีดำหล่อๆเลยในส่วนการแต่งครับคันนี้ผมอยากจะให้ออกมา clean clean หล่อๆนะครับดุดุแล้วก็เน้นใส่ของแต่งเป็นแบรนด์ไปเลยครับออกมาก็จะได้ลักษณะแบบนี้ฮะเริ่มต้นเลยถ้าหากว่าเราใช้ตัวนี้อยู่อยากจะเอาหล่อๆนะเน้นเก็บดำทั้งคันไปก่อนเลยทุกจุดเลยนะฮะสังเกตสวิงอาร์มผมก็เก็บดำให้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นมาเพิ่มของแต่งแบรนด์ที่ถือว่าสุดยอดเลยสำหรับคันนี้ถือว่าแพงสุดนะฮะก็คือในเรื่องของล้อ ผมใส่ล้อคิเนโอะให้นะครับรัดกับยางซิ่งไปเลยนะครับโซ่สเตอร์เปลี่ยนใหม่นะครับแล้วส่วนโช้คหลังฮะเราใส่เป็นตัวทัตตันอาร์เพราะว่าเดิมเนี่ยก็เป็นโช้คธรรมดาปกติ แต่ให้มันมีสีเหลืองแล้วก็ดูเป็น sub tank ของ Öhlins หน่อยนะฮะจะได้ดูมีอะไรตัดเข้าไปไม่งั้นมันจะดำมืดทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนท่อทรงซาร์ดครับของที่ร้านตัวนี้อยู่ 24,000 บาทนะฮะเป็นสีดำแล้วตรงแบบหล่อๆฮะเสียงนี่ดุๆโหดๆเลยเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังนะครับส่วนที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะท้ายคันนี้แบบเดิมทุกอย่างไม่ได้ตัดไฟเลี้ยวก็เดิมไฟเบรกไฟท้ายก็เดิมบังโคลนเดิมด้วยนะครับเพียงแค่ถอดตัวยึดป้ายทะเบียนออกไปเท่านั้นเองแล้วก็อยากให้ซิ่งขึ้นผมก็ถอดกระจกออกนะครับแล้วก็เก็บพวกมือเบรกมือคลัตช์เป็นสีดำให้หมดเลยแบบนี้นะครับ ก็จะได้ทรงประมาณนี้ผมว่าหล่อๆดีนะฮะดูแบบว่าไม่เลอะเทอะเกินไปดู clean clean ดูเรียบๆแต่ว่าดูลงตัวครับผมมาฟังเสียงครับ เสียงก็จะลั่นๆแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าหากว่ารู้สึกว่ามันดังไปเราใส่ตัวจุกอุดลดเสียงตรงปลายได้ด้วยอันนี้ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าชอบประมาณไหนแต่ว่าเสียงที่ได้ยินเมื่อกี้ผมไม่ได้ใส่ที่จุกอุดลดเสียงนะครับ คันนี้เหมาะกับใครผมต้องบอกว่าเหมาะกับคนที่อยากขี่ Triumph แต่ไม่ชอบแบบว่าทรงคลาสสิกมากอยากจะได้เป็น modern คลาสสิกแล้วก็ยังชอบความแรงความเร็วอยู่นะครับและที่สำคัญนะฮะถ้าว่าคุณซื้อไปแล้วไปเล่นโค้งบนเขาเนี่ยต้องบอกว่าคันนี้สุดยอดมากขี่มันมากฮะถ้าคุณได้ขี่คันนี้แล้วเนี่ยต้องบอกว่าจะติดใจจะชอบ2สูบไปเลยครับ